สนับสนุนโดยโทรศัพท์มือถือหัวเว่ย พี แปด
นี่เราอยู่หน้าร้านอาหารแล้วเนี่ย
อยู่ที่
นี่เลยครัวลันตาใหญ่
ใหญ่
เพราะฉะนั้นชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าต้องมีครัว
เนี่ยครัวลันตาใหญ่ Beautiful Restaurant Thai Food and Seafood
ไปไป
โอเค
ไปกัน
โอ้โหดูบรรยากาศทางเข้าครับ แม่ ร่มรื่นดีจริงๆอ่ะ โอ้โหและดูสิครับเป็นทางเดินเข้าไปสู่ซุ้มต่างๆครับ แม่ โอ้โหใกล้ชิดธรรมชาติจริงๆอ่ะ
นี่มาทะเลก็อยากเล่นน้ำเลยอ่ะ
อยากโดดลงทะเลแล้ว
น้ำเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เป็นเจ้าของร้านที่นี่ใช่ไหมคะ
โอ้ยบรรยากาศดีมาก
เดี๋ยวพี่ไปไปเตรียมครัวก่อนจะได้จะได้จะได้ทำปูผัดพริกไทยดำกันเลย
ได้
งั้นหนูก็ขอตามพี่ไปที่ครัว
ได้ครับผมได้ครับผม
ทีมนี้ได้ที่ทำครัวแล้วครับ ส่วนอีกทีมล่ะ
อัปสลาสวัสดีค่ะ เอ่อ หนูมาจากรายการ Strawberry Krubcake นะคะ หนูจะมายืมครัวของพี่ทำอาหาร
จะมาใช้สถานที่
ใช่ค่ะ เย้ ขอบคุณนะคะ อ่าละค่ะ เดี๋ยวเราจะมายืมครัวของพี่อ้นนะคะนั่นคือร้านอัปสรานั่นเอง เดี๋ยวจะขอถามพี่อ้นก่อนว่าพี่อ้นพอจะทราบวิธีการทำปลาเก๋าทอดขมิ้นไหมคะ พอสมควร โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่อ้นช่วยสอนพวกเรานะคะ โอเคค่ะ งั้นไปลุยกันเลย เย้
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
ดูขนาดตัวปลาแล้วมันใหญ่มาก
มาก
ซึ่งทำไมเราต้องหั่นเพื่อให้ชิ้นมันเล็กลง
ค่ะ
เพราะว่ากระทะเนี่ยทอดไม่พอ
ใช่
ก็ฝากโซ่กับเอนจอยจัดการด้วยนะคะ
ได้ครับ
ไปดีกว่า ฝากด้วยนะ
เดี๋ยว
อ่ะฝากด้วยนะ
จะไปไหน
ฝากด้วยนะ
มานี่
เอาล่ะสิครับ ขอดเกล็ดปลาครับ
หนูว่านะพี่โซ่ทางที่ดีเราต้องถาม เรามีปากไว้
กิน
ถาม เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คือหนูไม่รู้จะทำยังไงกับปลาตัวเนี้ย
ปลาชนิดนี้จริง ๆ แล้ว อันดับแรกคือเราต้องขอดเกล็ด แล้วก็ผ่าท้อง เอาไส้มันออกมา แล้วพอเราขอดเกล็ดผ่าท้องออกเสร็จเราค่อยสไลด์มาเป็นชิ้น
โอ้หนูก็รู้นะเนี่ย หนูก็ทำได้พี่
ๆ โอเคนะครับ
เอ้า มีจอยพี่ก็หมดห่วง
คือพี่ก็คือถอดเกล็ดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ให้มันกระเด้ง
เฮ้ยนี่มันต้องแบบเซียนๆหน่อยดิ เออทำให้มันดูแบบนิดนึง
นี่ไงพี่โซ่ก็ถอดตรงหางมันก่อนนี่ไง นี่เห็นป้าเกล็ดก็หลุดแล้วเนี่ย
เนี่ยพี่โจกรีดท้องมาเลยนะเดี๋ยวจับให้นะ
เชิญพี่เข้ามาอีกทีปะ หรือว่าไงดี
ปกติเนี่ยถ้าเราให้ง่ายจริงเนี่ยพอเราผ่าปุ๊บ เราจะมีช้อนสั้นเป็นตัวช่วยเราได้ไม่ต้องดึง
อ๋อหมายถึงว่าเอาช้อนไอเอาไอตัวสั้นออกมา
ใช่ครับ
พูดอย่างนี้รออะไรล่ะ
ในพี่ลองกรีดให้ผมดูสิผมกรีดไม่เป็น
นี่จะหลอกใช้พี่เขาจะไม่โซ่เนี่ย
ไอ้นี่ดูได้ปะลองกรีดดู
ได้นะครับ
แม่เออพี่เขาก็เชื่อด้วยนะครับ
พี่
พี่ครับอย่าไปหลงกลโซ่มันครับ นั่น
อ่าไหนพี่ลองลองลากมาดูสิครับว่ามัน
คือตกลงให้พี่ทำ
ให้พี่ทำเลย
โอเค
แม่กว่าพี่จะรู้ตัว
เสียเอง
โอเค
หนูเอาไส้เป็นออกมาเองละกัน
ได้ครับ
อ๋อโอเคพี่
เรียบร้อยครับ
ได้เรียบร้อย
พี่ลองจับช้อนดู
นั่นนี่ก็อีกคนหนึ่งปะท้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พี่บอกให้แล้วน้องทำดีกว่าพี่ผ่าให้แล้วอ่ะ
พี่เริ่มรู้สึกว่าตัวพี่เริ่มไม่สำคัญ
ใช่ครับอ่ะ
เริ่มอีกเริ่มอีก
นี่ครับมาถึงขั้นตอนแล่เนื้อปลาก็อันระวังมือกันด้วยนะจ๊ะ แม่ นี่ครับโอ้โหได้เนื้อมาชิ้นเบ้อเร่อ เหนื่อยครับเหนื่อย ส่วนทางด้านนี้ครับแหมงานแม่ศรีเรือนต้องยกให้พวกเธอทั้งสองคนครับตาลปอกขมิ้นครับ ส่วนจูนก็ปอกกระเทียมครับ
ใส่ครกไปเลยจากนั้นเราก็จะมา แกะ พริกไทยค่ะ
ใส่พริกไทยดำลงไป
เดียวนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามขมิ้นค่ะน่าจะใส่ประมาณนี้ค่ะ นี่ใส่ลงไปเลย
เพราะว่าถ้าใส่เยอะไปเนี่ยมันจะทำให้ขม
แล้วก็กระเทียมค่ะหนึ่งกำมือนะคะใส่ลงไปเลยแล้วก็ตำค่ะ เฮ้ยตกใจ
มันไม่มีเนื้อแล้ว
ดูดูหน้ามันดิมันโกรธพี่โซ่
ตอนหั่นมันแบบมันร้องโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเราอย่าลืมนะว่าเราต้องเอาเกลือไปล้างปลาด้วย อ่ะถุงหนึ่งใส่ไปครึ่งหนึ่งก็พอ
คือมาล้างเนื้อปลาเหรอพี่
นี่ค่ะให้ดูหน้าตาก่อนนี่
นี่ครับเครื่องแกงออกมาแล้ว ส่วนทีมนี้ครับทำความสะอาดปูครับ ก็ใช้แฟบนะครับใช้ไม่ใช่น้ำเปล่า
นี่เรารู้ไหมเนี่ยว่ามันต้องเริ่มทำกันยังไง
ขั้นตอนแรกเราต้องโขลกพริกไทยดำแล้วก็
พริกไทยดำมาตำเลย
ครึ่งหนึ่งก็ได้
นี่ตำเสร็จแล้วพริกไทยดำกับ กระเทียม
ตั้งกระทะแล้วนะครับตอนนี้เรา
มาสู่ขั้นตอนการทอดครับ น้อยไปไหมครับน้ำมัน
ต่อไปเราก็
เอาละครับ กลิ่นนี่หอมออกมานอกจอแล้วครับ
โอ้หอมเนอะ
เอาพวกมาได้แล้วครับจานละเสิร์ฟเลย
นี่เกี่ยว
ไฟแรงมากเลย วางตรงกลางเลยก็ได้
ดิ้น
เออเทไปเลย
เอาละครับใส่ปูลงไปแล้ว
สองอันไหม
ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปแล้วก็ปิดฝา
ตอนนี้เราก็ปิดฝานะครับเพื่อให้
ความร้อน
เร็วยิ่งขึ้น
บอกเลยค่ะว่าตอนนี้วัตถุดิบครบมากเครื่องก็ครบแล้วแต่ว่ามันดูขาดอะไรไปไหมตัน
ขาดขาดปลาไหม
ขาดปลา
จังเลยอ่ะแบบลอกเกล็ดปลาเฉือนปลาเนี่ยโอ้โหกว่าจะมาเป็นชิ้นๆได้เนี่ยเหนื่อยจังเลยโอ้ยน้ำหูน้ำตาแทบเล็ดแน่โอ้
ลองดู
ฉันว่าเกินไป
เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจ
หั่นแบบอ่าอย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นอย่างนี้
อ้าวคุณคุณเป็นพ่อ
คุณต้องการ
แบบแซลมอนเลยอ่ะ
อย่างเงี้ยขนาดนี้พอ
ได้ได้ค่ะ
นี่ครับหั่นพอดีคำหรือเปล่าครับทำไมมันใหญ่เหลือเกิน แล้วก็นี่ครับนำส่วนผสมนี่มาคลุกกับเนื้อปลา
หอมมาก
หอมมากครับ
ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ
ไม่เหม็นคาวด้วยกินสดๆกันเลยดีไหมครับ
หอมรากผักชีเวอร์
คลุกให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักครู่ครับเพื่อให้ส่วนผสมนั้นซึมเข้าไปในเนื้อปลามาดูทีมนี้กันบ้างห้านาทีผ่านไปโอ้โหน่ากินเนอะ
เอาไปเลย
ใส่ไปเลยแล้วกัน
ใส่หอมใหญ่กับต้นหอมที่หั่นไว้ลงไปครับแม่กลิ่นนี่มันหอมจริงๆอะ
ใส่ซอสหอยนางรมนะครับ
เพื่อความเข้มข้น
ทั่ว
นี่จะปูสุกแล้วใช่ไหม
อืมไม่สุกก็ไม่ต้องกินแล้วมั้งเนี่ย
นี่ครับแหมจัดจานอย่างสวยงามครับพอใส่ปูลงไปโอ้โหนี่เหมือนขึ้นภัตตาคารเลยนะครับเนี่ย มา ส่วนทางด้านนี้ครับตั้งไฟแล้วก็ทอดปลาครับแม่เป็นขั้นตอนที่ อันตรายหวาดเสียวกลัวน้ำมันกระเด็นนั่นเอง
มาก
หอมจริง
หอมจริงหอมจริง
ถือว่าตอบโจทย์
เสียเข้าไปนะ
นี่ครับใช้ไฟปานกลางนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ ออกมาแล้วครับโอ้โหปลาเก๋าเป็นชิ้นๆเลยนะครับ ปลาเก๋าทอดขมิ้นเนี่ยก่อนให้กรรมการตัดสินนะครับมาตัดสินกันเองก่อนครับโอ้ยดูครับโอ้ยน่ากินจริงๆอ่ะ แม่ นั่งกินอยู่ริมทะเลซะด้วยได้อิจฉา
เราลองกินปูฝั่งนู้นบ้าง ว่าจะเป็นยังไง